สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าอู่สอการช่างทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีรถมาแนะนำค่ะ เป็นงานเอ่อหัวนอกคัสซีไทยค่ะลูกค้ายางเก้านะคะ คันนี้เป็นตัวฟูโซไฟเตอร์สองร้อยยี่สิบแรงนะคะเทอร์โบ นะคะคันนี้จะทำเป็นเอ่อนี่ค่ะยางเก้าเนาะแล้วก็กระบะสเปคกระบะของเขาจะอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ความกว้างของเขาจะอยู่ที่สองเมตรสามสิบระแนงสามไม้นะคะ จัดทำเป็นสีเอ่อชาวเรนโบว์เหลือบ เหลือบม่วงหรือเหลือบฟ้านี่แหละ ไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันนะคะหล่อๆคันนี้นะคะยังว่างอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามองหา อ่ะถ้าเกิดว่าลูกค้ามองหาตัวยางเก้าราคาถูกแล้วก็ย่อมเยานะคะ สามารถมาชมตัวได้ที่อู่สอการช่างเห็นไหม ถ้าเรามองแบบมุมแบบนี้มันจะเป็นสีเทาเนาะแต่ถ้าเราแบบ อ่ะจะอยู่ย้อนย้อนแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยหล่อมากเลยนะคะคันนี้นะคะ เอ่อเท่บึกบึนค่ะ มองหาอยู่ก็มาชมตัวได้ที่อู่สอการช่างนะคะ เอ่อ <clears throat> เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า ค่ะ ขออภัยไหมคะตัวเล็กอาจจะแบบเนี่ย ตัวเล็กพอเราทำอย่างนี้มันจะแบบไม่สวยเนาะแต่พอเรายื่น เอ่อ อันนี้สุดมือแล้วนะ ยื่นจนสุดมือแล้วสวยนะคะ ลายสวยมากเลยนะคะ เอ่อ ทางช่างสีเล่นลายสวย อ่ะมันเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้ามองหายางเก้าราคาถูกย่อมเยาหัวนอกคัสซีไทย ก็มาดูตัวได้ที่อู่สอการช่างเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่ในมุมประมาณนี้กำลัง เล่นสีเล่นลายเลยค่ะ ตัวนี้ระแนงสามไม้นะคะ ฝาข้างห้าสิบห้าค่ะ เสาสูงเก้าสิบนะคะ ความยาวสี่เมตร ความกว้างสองเมตรสามสิบปากนกแก้วงับปลายนะคะ หูช้างคู่ นะคะ มองหาตัวยางเก้านะคะหล่อๆบึกบึนฟูโซไฟเตอร์สองร้อยยี่สิบแรงก็มาดูตัวได้จ้า อู่สอการช่างนะคะพิกัดตั้งอยู่ที่สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่นะคะ หล่อมากค่ะคันนี้บึกบึนนะคะ ก็นี่ค่ะ เหล็กดามคัสซีเราดามสองเส้นเลยลูกค้าบนล่างรับรองว่าหนาทนทานมากเลยนะคะ แล้วก็เสริมเหล็กตัวนี้อีกอ่ะ ดูดิว่าหนาขนาดไหนเนาะ นะคะ ก็มองหาตัวยางเก้าฟูโซ มาชมตัวจริงได้เลย ฝากไว้นะคะในเพจนะคะ อู่สอการช่างทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ช่อง YouTube ค่ะ อู่สอการช่างสอง อู่สอการช่างสองนะคะ ลูกค้า เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า นะคะ TikTok ช่องทาง TikTok อย่าลืม เอ เอ็ม เล็กนะคะ เอ เอ็ม underscore เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก หรืออู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าขอตัวลาไปก่อนจ้า มาชมตัวได้นะรอเลยนะคะคันนี้ ไม่พลาด อย่าพลาดเด็ดขาดไม่งั้นจะเสียใจและผิดหวังแน่นอน เพราะราคาน้องเขาถูกมากนะคะ ไปแล้ว โอ้ยหล่อมากเลย